สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องหมวยอุดรธานีนะคะ กับเช้าที่อากาศดีๆ ดอกไม้สวยๆนะคะ มื้อนี้คุณแม่ก็สิพาไปเบิ่งน้องหมวยว่าเพิ่นนอนตื่นไปเพิ่นกินข้าวกินน้ำไปมื้อนี้ก็สวยนะคะ คุณแม่ก็อ่าซักผ้าเทิงเสียวอ้อยไปเทนะคะ อ่ารถอ้อยก็ยังคาอยู่ มื้อนี้ก็เที่ยวสุดท้ายแล้วค่ะบ่เต็มเบิดแล้วขวดเอาเที่ยวสุดท้ายค่ะ รอบนี้ก็สิเอาไปเทจักหน่อยนี่แหละค่ะ กลับมาก็สิ มากู้มันแปลงติดบ้านเฮานี่นะคะ เพราะว่ามันบ่งามหญ้างามมันบ่มีเวลา ก็ขุดได้เท่าใดก็เอาไปขายค่ะ เพื่อเฮาสิได้บำรุงดินเนาะอ่า คุณแม่สิพาย่างไปบ้านน้องหมวยว่า เพิ่นเป็นจั่งใดตื่นไปกินข้าวกินน้ำไปนะคะ อันนี้ก็รอบไปเทรอบบ่ายๆก็สิขุดมัน แม่พาย่างไปเบิ่งน้องหมวยว่า เพิ่นตื่นไป เสียงเพิ่นเว้าอยู่เดะล่ะ เสียงเพิ่นเว้าอยู่ โอ้น้องหมวยตื่นแล้วบ่โอ้ยถนนทางพุ่นน้องหมวยทำอะไรคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้เพิ่นนั่งชมวิวนั่งอากาศดีค่ะมื้อนี้โอ้หนาวบ่คุณลูก
หนาวอยู่คุณแม่
เออมื้อนี้ได้ได้ล้างหน้าอยู่เดะนี่ทาแป้งอยู่ <laughs>
บ่ได้ล้างเลยหน้าบ่ได้ล้างเลย
ตื่นขึ้นมานี่หิวอย่างเดียว <laughs> บ่หิวแฮงกันบ่
หิวอย่างเดียว
เอาเป็นจั่งใดคะมื้อนี้นอนหลับสำบายดีบ่
นอนหลับดีปานหยัง กินยาเข้าไปเป็นฮอดบ้านอน
อืม <laughs> เป็นบ้านนอนพร้อมนอนหลาย <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้ก็มีการขุดมันก็ซอยคุณแม่ขุดนิดๆหน่อยๆเมื่อยก็เซาเนาะ
อืม
ค่ะเอาเป็นจั่งใดมีความเว้าหยังฝากถึง เอฟ ซี เพิ่นบ่คะมื้อนี้เพิ่นส่งกำลังใจหลายคลิปเมื่อวานนี่เพิ่นให้กำลังใจหลายคักค่ะ
จ้า ก็ฝากถึง เอฟ ซี ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้า ก็ฝากติดตามน้องหมวยนำเด้อจ้า ก็สิพยายามเลิกให้มันได้จ้า ก็รัก เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ที่เข้ามาคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้ก็รักหลายหลายเด้อจ้า บ่มีอิหยังให้ดอกจ้า มีแต่คำเว้าจ้า
น้องหมวยก็สิคอยถอยออกมื้อละนิดละนิดเนาะอ่า
จ้า ก็สิค่อยเซาถอยห่างมื้อละนิดมื้อละนิด
อ่าน อ่านทุกคอมเมนต์ที่เพิ่นส่งมาให้
มันก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยล่ะจ้า
กินข้าวแซ่บบ่มื้อนี้
กินแซ่บอยู่ กินข้าวกับทอดไข่กับป่น
อืมกินป่นกินลวกผักเนาะอืม
จ้า
ก็บ่ก็บ่ได้ว่ากินอันของอันนั้นดอกกินของแบบบ้านๆเฮาธรรมดาเนี่ยล่ะค่ะตำป่นตำแจ่วไปตำบักหุ่งอ่าตำบักหุ่งใส่บักหอยไปจั่งซี้
เออ จ้า
อืมแต่ว่ามื้อนี้ก็เออยิ้มหน้าตาสดใสจักหน่อยนะคะ อ่ามื้อนี้คุณแม่ก็สิขุดมันน้องเพิ่นอ่ากินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นก็สิเออเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็พักเพิ่นมันเพิ่นก็ไปซอยเฮาก็บ่ได้บังคับน้องเพิ่นนะคะแต่ว่าเพิ่นก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นล่ะคือว่าเพิ่นก็คืออ่าผู้บำบัดผู้หนึ่งเนาะที่ว่าอ่าอยู่ในการดูแลของอ่าผู้ปกครองเฮาก็ให้เพิ่นเฮ็ดแหน่เมื่อยเพิ่นก็เซาไปเรื่อยๆก็บ่ได้บังคับลูกนะคะแต่ว่าคันหายไปปกติก็เฮ็ดดีกว่าบ่มีแนวเฮ็ดค่ะดีกว่าไปเป็นลูกจ้างคนเฮาก็เฮ็ดอยู่นำบ้านนำเรือนเฮานี่ล่ะง่ายๆนะคะอ่าฝากถึงอ่าคนที่ให้กำลังใจน้องหมวย
จ้า ฝากถึงคนที่ให้กำลังใจเด้อจ้า ก็ฝากถึง เอฟ ซี ขอนแก่น อุดร หนองคาย กาฬสินธุ์
ทั่วโลกเลยตัวนี้ทั่วประเทศเลยตัวนี้
ร้อยเอ็ด ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หมวยนำเด้อจ้า ก็สิพยายามห่างอยากออกจ้า
อืม
แต่มันก็ต้องใช้เวลา ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี แต่ละจังหวัดเด้อจ้า
F
ก็
เอฟ ซี เพิ่นว่าอ่าอยากให้น้องหมวยเว้ากับ เอฟ ซี โดนๆแหน่น้องหมวยเว้าอ่าอ่าคิดฮอดคำเว้าน้องหมวยน้องหมวยเว้าน่ารักเพิ่นว่าเมื่อวานนี่
จ้า
เอออยากให้เว้าหลายๆแหน่ เอฟ ซี ก็อยากเบิ่งน้องหมวยยามเว้าอันน้องหมวยเว้าม่วนน้องหมวยเว้าน่ารักดีรอยยิ้มสดใส
จ้า
เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาเมื่อวานเนาะอ่าน้องหมวยก็เว้าเว้าบ่เก่งเด้เว้าได้โดนเท่าประมาณนี้ล่ะค่ะ
จ้า จ้า
<laughs> อ่าจ้าคุณแม่ก็จะไปขุดมันนะคะมื้อนี้ข้างบ้านเฮานี่ล่ะอ้อยเฮาก็เที่ยวสุดท้ายแล้วบ่เต็มรถก็สิไปเทแล้วก็สิมาอ่าขุดมันต่อนะคะอ่าตอนนี้กำลังถางต้นมันอยู่บ่มีเวลาเอาหญ้าหญ้ารกกะว่าเฮาก็สิลกไปขายได้เท่าใดก็เอาเนาะเพื่อบำรุงดินต่อไปนะคะอ่าขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจให้คุณแม่น้องหมวยและน้องหมวยนะคะอ่าขอบคุณจากอ่าทางอ่าเมืองนอกนำนะคะต่างประเทศ เอฟ ซี มาหลายทางนะคะคุณแม่ก็อ่าขอขอบคุณหลายๆขอบคุณไปทางไอจอนนี่นะคะขอบคุณไปทางพี่จ๋าทุกคนที่คอยให้กำลังใจนะคะอ่าคุณแม่ก็สิพยายามเฮ็ดให้เต็มที่เฮ็ดให้ดีที่สุดนะคะอยากให้น้องหมวยรู้ว่า เอฟ ซี เพิ่นส่งมาทุกคนส่งกำลังใจมานี่เพิ่นฮักน้องหมวยนะเพิ่นให้กำลังใจทุกทุกกำลังใจที่ส่งมานี่ล้นหลาเลยล่ะอยากให้น้องหมวยขอบคุณเพิ่นอ่าจากใจน้องหมวยว่าน้องหมวยก็จะพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดค่ะ
จ้า ก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุด ก็สิพยายามห่างออก มันก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยจ้า ลางมื้อก็ ก็นอนหลับ ลางมื้อก็คิดหลายอยู่จ้า
แต่มื้อนี้ก็หน้าตาสดใสขึ้นเนาะ
จ้า
อากาศหนาวค่ะอุดรอากาศหนาวนะคะ
อากาศหนาวจ้า
เอามื้อนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ
ก็ฝาก ดูแลสุขภาพนำเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกคน เดี๋ยวนี้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยนะนะจ้า
ค่ะ ค่ะโอเคไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะมื้อนี้เดี๋ยวฝากติดตามอาการน้องหมวยให้ทุกมื้อทุกมื้อนะคะอ่าน้องหมวยก็สิสดใสขึ้นมื้อละนิดละหน่อยไปจ้า
จ้า
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ